สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวลูกปัดจีนนะคะ สอดไส้แบบนี้นะคะ สีเงินสอดไส้ขนาด 2 มิลนะคะ 1 ถุง 10 บาทนะคะ สอดไส้ขนาด 3 มิล สีทองสอดไส้ขนาด 3 มิลนะคะ เป็นทองขุ่นนะคะ เป็นสีทองใสๆนะคะ 3 มิลเหมือนกันถุงละ 10 บาทนะคะ มันจะคนละสีนะคะลูกค้า สีม่วงนะคะ ม่วงช้ำๆเนาะม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ขนาด 2 มิลนะคะ ถุงละ 10 บาท นี่ขนาด 3 มิลนะคะ สีเขียวขนาด 3 มิลนะคะ ถุงละ 10 บาท สีส้ม 2 มิลนะคะ สีส้ม 2 มิลนะคะ จะคนละส้มนะคะ ลูกค้า อันนี้จะส้มเข้มนิดนึง อันนี้จะอ่อนนิดนึงนะคะ แต่ 2 มิลเท่ากันเนาะ สีฟ้าครามนะคะ ขนาด 2 มิล ขนาด 4 มิลนะคะ ลูกปัดจีนสีฟ้าสอดไส้นะคะ ถุงละ 10 บาท ขนาด 4 มิลนะคะ น้ำตาลสอดไส้ขนาด 4 มิลนะคะ สีฟ้าเหลือบลุ้งนะคะ ปล้องสั้นเนาะ ถุงละ 10 บาทเหมือนกันนะคะ ปล้องสั้นแบบนี้นะคะ สีเขียวอ่อน ชมพูอ่อนใสๆเนาะ เหลือบลุ้งนะคะ ปล้องสั้นสีเหลืองนะคะ เหลือบลุ้งเนาะ ถุงละ 10 บาท สีน้ำเงินเหลือบลุ้งนะคะ สีเงินนะคะ สีเขียวอ่อนพาสเทลนะคะ เขียวแบบนี้เนาะ ปล้องสั้นสีทองถุงละ 10 บาทนะคะ สีส้มเหลือบลุ้งเนาะ ถุงละ 10 บาทนะคะ สีแดงเหลือบลุ้งนะคะ สีดำปล้องสั้นนะคะ ถุงละ 10 บาทเนาะ ปล้องยาวมีสีเงินนะคะ สีม่วงนะคะ สีม่วงช้ำๆนะคะ ลูกค้า จะเป็นม่วงม่วงออกเทาเนาะ สีส้มอ่อนนะคะ เหลือบลุ้งนะคะ ปล้องยาวถุงละ 10 บาท สีทองปล้องยาวนะคะ 10 บาทเหมือนกัน สีเหลืองเหลือบลุ้งนะคะ ถุงละ 10 บาท สีส้มใสนะคะ ปล้องยาวถุงละ 10 บาท เขียวเหลือบลุ้งปล้องยาวนะคะ สีดำนะคะ ปล้องยาวสีฟ้าถุงละ 10 บาทนะคะ สีเหลืองทองนะคะ ปล้องยาว สีเขียวปล้องยาว ถุงละ 10 บาท มีลูกปัดเข้ามาใหม่นะคะ เป็นลูกปัดอินเดียแบบนี้นะคะ มีหลายแบบหลายสีนะคะ แบบนี้ แบบนี้นะคะ ชิ้นละ 3 บาท เป็นตัวอักษรแบบนี้นะคะ สีสะท้อนแสงนะคะ วันนี้เพิ่งเข้ามาเป็นรูปดาวนะคะ ขีดละ 200 กรัมละ 2 บาทนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ แล้วเราเจอกันไลฟ์สดวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ